สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนัฐิการล่าบัวค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ดิฉันนะคะจะมาสอนในโปรแกรม Movie Maker นะคะ เอ่อเอาไว้สร้างภาพยนตร์เป็นของตัวเองนะคะ หรือผลงานของตัวเองที่ประทับใจนะคะ สามารถสร้างเป็นสื่อการสอนก็ได้นะคะ สอนเด็กๆนะคะ สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมนะคะ ได้ที่ Google นะคะ เราคลิกโปรแกรมคำว่า หลายคนสงสัยนะคะ ของดิฉันมันจะเป็น เอ่อ Windows แปด นะคะ จะงงนิดนึง แต่ เอ่อ ท่านที่มีโปรแกรมแล้วนะคะ สามารถคลิกเข้าไปใช้ได้เลยนะคะ พอเปิดโปรแกรมเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาคลิกคำว่า add video add videos add photo นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ดิฉันอาจจะอ่านภาษาอังกฤษไม่ถูกนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ คลิกรูปภาพหรือวิดีโอที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ Open นะคะ จากนั้นออกมาแล้วนะคะ แล้วก็คลิกหน้าแรก Home นะคะ Caption นะคะ เป็นการแก้ไขเกี่ยวกับตัวอักษรนะคะ เราสร้าง อันนี้ดิฉันจะสร้าง เอ่อ เป็นเพลงก็ได้นะคะ เอ่อ เป็นศัพท์ไทยก็ได้นะคะ ตรงกับปากเราพูดนะคะ คลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็ Copy นะคะ Copy แถบสีชมพูนะคะ แถบสีชมพูนะคะ เป็นตัวอักษรที่เราจะเขียนนะคะ บนวิดีโอของเราค่ะ เรา Copy ก่อนนะคะ แล้วก็วางนะคะ จากนั้นนะคะ เราดึงวิดีโอไว้หน้าสุดนะคะ หรือขั้นแรกนะคะ เรากดเล่นนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนัฐิการ์ ล่าบัวนะคะ
ค่ะนะคะ เราหยุดตรงไหนนะคะ เราก็เอาแถบสีสีสีชมพูเนี่ยลากไปทับไว้อีกแถบสีชมพูอีก อีกแถบหนึ่งนะคะ เราต้องจำได้นะคะว่าเราหยุดถึงจุดไหนนะคะ ดิฉันจำได้ว่าถึงจุดนี้นะคะ เราก็ ลากไปไว้เหมือนเดิมนะคะ เราก็ แก้ไขอักษรนะคะ เราก็ มาที่ format นะคะ กดเมนูคำว่า format เราจะเปลี่ยนตัวอักษร ยี่สิบหก สามสิบหก แล้วกันนะคะ จากนั้นนะคะเราก็เลือก เลือกสีนะคะ เราจะใช้สีอะไรนะคะ ดิฉันขอเลือก สีเหลืองนะคะ กด format นะคะ สามารถเลือกฟอนต์นะคะ ให้สวยงามได้นะคะ ฉันเลือก ฉันเลือกฟอนต์นี้ก็แล้วกันนะคะ เราพิมพ์นะคะ ตรงที่เราพูด ไปทั้งหมดนั่นเองนะคะ เราพิมพ์ตัวอักษรตรงปาก ตรงกับปากคำพูดของเราตะกี้นะคะ อ่า แล้วจากนั้นนะคะ เราก็เริ่ม
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวนัฐิการ์ ล่าบัวนะคะ ชื่อเล่นชื่อปาน
เรา ดิฉันจำได้นะคะว่า หยุดตรงจุดไหนนะคะ ดิฉันก็เลื่อน มาเท่ากับจุดนั้นนะคะ แล้วก็คลิก อันที่สองนะคะ เพื่อเปลี่ยนข้อความนะคะ คลิกคำว่า format สามสิบหก นะคะ ใช้สีเหลืองนะคะ พิมพ์คำว่าชื่อเล่นชื่อปานนะคะ จะเอาไว้ข้างบน ด้านข้าง หรือด้านหน้าตรงไหนก็ตามนะคะ แล้วแต่นะคะ เอ่อ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า เอ่อ จะหมดวินาทีของวิดีโอของเรานะคะ Copy นะคะ วางนะคะ เลื่อนมาตรงนี้ ถ้าเราไม่รู้ว่าคำพูดของเราจบตรงไหนนะคะ เราก็เล่นวิดีโอใหม่นะคะ เริ่มแรกใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนัฐิการ ล่าบัวนะคะ ชื่อเล่นชื่อปานนะคะ ตอนนี้ศึกษาในอุดม
ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสีชมพูแถบนี้นะคะ มาใส่ดึงลากมาใส่ตรงจุดนี้นะคะ คุณต้องใส่ให้ตรงนะคะ ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มใหม่นะคะ เพื่อดูว่า
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐิการล่าบัวนะคะ
มันลงตรงจุดไหน
ชื่อเล่นชื่อปานนะคะ ตอนนี้ศึกษาในอุดมศึกษา
อ่าไม่ถ้าไม่ตรงนะคะ สามารถเลื่อนปรับได้นะคะเล่นใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐิการ ล่าบัวนะคะ ชื่อเล่นชื่อปานนะคะ ตอนนี้ศึกษา สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐิการ ล่าบัวนะคะ ชื่อเล่นชื่อปานนะคะ ตอนนี้
นะคะ เราจะเอาแถบตรงอันที่สามนะคะ มาไว้ตรงจุดนี้นะคะ ตรงหรือยังคะ ตรงแล้วนะคะ เราจะพิมพ์คำว่าอุดมศึกษานะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐิการ ล่าบัวนะคะ ชื่อเล่นชื่อปานนะคะ ตอนนี้ศึกษา
คำว่าศึกษา ศึกษา คำว่าศึกษาอยู่ในอุดมศึกษานะคะ ดับเบิลคลิกนะคะ เขียนคำว่า ศึกษา เอ่อ ท่านนะคะ คนใดที่สนใจนะคะ ก็ตามความเข้าใจของท่านเองนะคะ เอ่อ เราจะยกตัวอย่าง เอ่อ การใช้ศัพท์ไทยเท่านี้นะคะ ดิฉันจะสาธิตการเซฟนะคะ เอ่อ ลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือการใช้เอฟเฟกต์นะคะ ขั้นตอนเซฟนะคะ ก็คือมาที่ไฟล์ แล้วก็ Save Project นะคะ ท่านที่สามารถใช้เอฟเฟกต์ได้หลายอย่างนะคะ มีให้เลือกนะคะ แล้วแต่ตามใจชอบนะคะ จากนั้นท่านคลิกเลยนะคะ เอฟเฟกต์ที่สนใจ เราเซฟนะคะ เซฟได้เลยนะคะ Save Movie นะคะ แล้วก็เลือกคำว่า re recom recommend นะคะ recommend for this project นะคะ คลิกเลยค่ะ ดิฉันจะเลือกไฟล์ที่ Desktop นะคะ พิมพ์คำว่าฉันนะคะ ผลงานฉัน จากนั้นเซฟค่ะ สามารถเปิดไฟล์ได้เลยนะคะ ที่เราเซฟไว้ บางคนนะคะ อาจจะไม่เข้าใจนะคะ ไปศึกษาได้ที่ เอ่อ Google Google นะคะ วิธี การ สร้างนะคะ ภาพยนตร์